เป็นสบู่สครับก้นดำนะคะ ไม่ได้ขัดแค่ก้นนะบริเวณไหนที่มีความดำด้านเนี่ยสามารถใช้ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีสาวๆของแรบบิททุกคนเลยนะคะ กลับมาเจอกันในคลิปนี้นะคะ พี่ต่ายจะมาพูดถึงของใหม่มาแรงในเซเว่นนะคะ ซึ่งตัวนี้ต้องบอกเลยว่าเขาเป็นสบู่สครับขัดก้นดำ ไม่ได้ใช้ได้เฉพาะคนที่มีปัญหาก้นดำนะ บริเวณไหนที่มีความดำด้าน มีความดำคล้ำเนี่ยสามารถใช้ได้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะคอดำข้อศอกดำขาหนีบดำสามารถใช้ได้เลย หรือแม้แต่มีปัญหารักแร้ดำก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ ก่อนอื่นต้องออกตัวก่อนเลยว่า ตอนที่น้องวางขายใหม่ๆพี่ต่ายไม่รู้ยังไม่เห็น แต่ด้วยความที่มีน้องๆน่ารักมาก ทักมาในแฟนเพจบอกว่าเฮ้ยพี่ต่ายมันมีสบู่สครับจากนามินะคะพี่ต่ายใช้หรือยังรีวิวให้ดูหน่อยได้ไหมได้แน่นอนค่ะ ขอมาสักขนาดนี้นะคะ เจรีบไปที่เซเว่นเลย แล้วก็ได้น้องคนนี้มานะคะ ซึ่งต้องบอกว่าอันนี้เป็นสบู่สครับก้นจากแบรนด์ของนามิอย่างของนามิเนี่ย พี่ต่ายไม่ได้ใช้แบรนด์นี้มันนานสักพักใหญ่ๆแล้วแต่ว่านามิเนี่ยเขาจะมีขายอยู่ในเซเว่นมายาวนานมากๆแล้วค่ะทุกคนพอเห็นน้องคนนี้ออกมาแล้วแบบ น่าใช้เหมือนกันนะจ๊ะทุกคนอ่ะตัวพี่ต่ายเองเนี่ยทดลองใช้มาแล้วประมาณ4วันด้วยกันนะคะ อันนี้จะเป็นก้อนที่เราใช้ไปแล้ว4 วันนี่เขาจะเป็นสบู่สครับรูปหัวใจแบบนี้เลยมีความน่ารักมุ้งมิ้งมากๆทุกคน แต่ก่อนที่จะไปฟังผลลัพธ์ว่าเฮ้ย4 วันที่พี่ต่ายทดลองใช้แล้วเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างหรือว่าเฮ้ยรู้สึกยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแต่ก่อนที่จะไปฟังผลลัพธ์ไปรู้จักน้องคนนี้กันก่อนนะคะ ว่าเขามีสารสกัดหลักๆ เด่นๆ มีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ ตัวนี้เขาบอกเลยว่าเป็นสบู่สครับก้นเนียนกระจ่างใสนะคะ ซึ่งสารสกัดหลักๆของเขาก็คือจะเป็นตัวที่เป็นกลูตาไทโอนแล้วก็คอลลาเจนที่ช่วยในเรื่องของการเสริมประสิทธิภาพการบำรุงผิวให้เนียนนุ่มผิวชุ่มชื่น ไม่แห้งตึงนะคะ แถมช่วยในเรื่องของการลดจุดด่างดำอีกด้วยนะคะ ซึ่งตัวนี้เขาเป็นสบู่ลูกพีชสครับผิวกายนะคะ ก็คือสามารถใช้ได้ทั้งตัวเลย แต่บริเวณไหนที่เรามีความดำด้านเป็นพิเศษก็ขัดขัดถูถูวนๆไปได้เลยนะคะ แล้วเหมือนที่พี่ต่ายบอกเขาไม่ได้ขัดแค่ก้นดำเท่านั้นค่ะ มีปัญหาคอดำข้อศอกดำขาหนีบดำสามารถขัดได้เลยนะคะ ซึ่งหลังจากที่พี่ต่ายได้ทดลองใช้ไป 4 วันด้วยกันนะคะ เดี๋ยวจะเล่าผลลัพธ์ให้ฟังกันนะคะหนึ่งเลยที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราชอบคือกลิ่นน้องคือหอมมากทุกคน คือเวลาอันนี้นะ อันนี้จะเป็นแบบเป็นซองๆ เวลาที่เราซื้อใหม่ๆเขาจะเป็นซองแบบน่ารักมุ้งมิ้งแบบนี้เลยนะคะ ส่วนเวลาที่เราแกะมาเขาก็จะเป็นสบู่รูปหัวใจแบบนี้เลย และเห็นไหมว่ามันจะมีสครับเม็ดเล็กๆๆๆละเอียดนะคะ จะไม่บาดผิวเวลาที่เราใช้เลยนะคะ แล้วเวลาที่เราใช้ขัดผิวกายทุกคนคือกลิ่นพีชมันหอมมาก คือเราจะมีความ มีความสุขอะมีความสุขเวลาใช้ แล้วเม็ดสครับเขาจะเล็กละเอียดไม่บาดผิวนะคะ ส่วนผลลัพธ์หลังจากที่พี่ต่ายได้ทดลองใช้มา 4 วันด้วยกันนะคะ มันยังไม่ได้เห็นผลลัพธ์ชัดเจนอะไรมากมายอะทุกคน เพราะว่าในเรื่องของจุดด่างดำบริเวณร่างกายเราเนี่ยมันค่อนข้างที่จะใช้เวลาประมาณหนึ่งเลยนะคะ มันไม่ได้เห็นผลชัดเจนอะไรมากมายขนาดนั้นนะคะ แต่ถ้าใครที่อยากลองก็ลองได้เลยนะ ราคาตัวนี้ 59 บาทเท่านั้นก็ไม่ได้ราคาสูงจนเกินไปนะคะ แล้วที่สำคัญคือกลิ่นหอมมากแล้วเม็ดสครับเขาจะเล็กๆละเอียดไม่บาดผิวค่ะทุกคน เขาจะเหมือนเป็นสบู่ขัดผิวกายสครับผิวกาย แล้วก็บำรุงผิวกายไปในขั้นตอนเดียวกันเลยนะคะ สบู่ของนามิก้อนนี้ 59 บาทเท่านั้นเขาจะมีขายอยู่ที่ 7-Eleven นะคะ แล้วก็สาวๆ คนไหนที่ลองใช้แล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยค่ะ พี่ต่ายอยากจะฟังคอมเมนต์ของทุกคนเลยนะคะ แล้วก็ใครที่อยากลองก็พุ่งตัวไปที่ 7-Eleven เจ้าเก่าเจ้าเดิมได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ เหมือนเดิมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปออกมาบ่อยๆนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย